ทำไมกินเผื่อลูก แต่กลายเป็นแม่ที่น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา จนโดนคุณหมอดุ อยากบำรุงให้ลงลูกเต็มๆ แต่แม่ท้องไม่อ้วน มาดูตามนี้เลยค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้นะคะ แม่ท้องที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ ลูกในท้องไม่ได้ต้องการปริมาณอาหารมาก แต่ต้องการสารอาหารมากค่ะ ดังนั้นหากแม่ท้องเลือกทาน ลูกก็จะได้รับประโยชน์เต็มๆ และไม่ทำให้คุณแม่น้ำหนักขึ้นจนมากเกินไปอีกด้วย อยากรู้ต้องกินยังไง มาดูเลยค่ะ หนึ่ง ทานสารอาหารหลักให้ครบถ้วน เช่น ในหนึ่งมื้อ ควรประกอบด้วยผักหลายสี ผลไม้หนึ่งชนิด เนื้อปลา หรือว่าเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ข้าวกล้องต้องทานสลับกับข้าวขาวบ้าง และดื่มนมหนึ่งแก้วต่อหนึ่งวัน ที่สำคัญคือต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบห้าหมู่และหลากหลาย ไม่ทานเมนูซ้ำๆ เพราะว่าอาจทำให้ลูกแพ้อาหารนั้นได้ค่ะ สอง กินน้อยๆ แต่กินบ่อยๆ หญิงตั้งครรภ์พื้นที่กระเพาะอาหารของคุณแม่ ก็มักจะถูกเบียดด้วยเจ้าตัวน้อยในมดลูก ทำให้คุณแม่มักมีภาวะท้องอืด แน่นท้อง การทานอาหารทีละน้อยๆ แต่เน้นหลายๆมื้อในแต่ละวัน จะทำให้แม่ท้องทานอาหารได้อย่างสบายท้องมากขึ้น และยังช่วยแก้ปัญหาคุณแม่ที่อยากทานนั่นอยากทานนี่ โดยการทานทีละน้อยให้พอหายอยากนั่นเองค่ะ สาม งดของหวาน แป้ง และน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากขนมหวาน ของทานเล่น หรือแม้แต่ผลไม้บางชนิดที่รสหวานจัด เช่น มะม่วงสุก ทุเรียน เงาะ มีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากเกินกว่าความต้องการของคุณแม่ หากอยากทานจริงๆ ให้ทานในปริมาณน้อย หรือลองเปลี่ยนเป็นอาหารตัวเลือกสุขภาพ เช่น หากคุณแม่อยากทานเค้ก ลองเป็นเค้กโฮลวีต เค้กไม่มีน้ำตาล เค้กไร้แป้งดูนะคะ อาจจะไม่ฟินเท่าเค้กนุ่มๆฉ่ำเนย แต่ดีกับคุณแม่และลูกน้อยมากกว่าแน่นอนค่ะ สี่ กินอาหารประเภทซูเปอร์ฟู้ด ซูเปอร์ฟู้ดคืออาหารที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่างๆ โดยประกอบด้วยสารโภชนาการ เช่น โปรตีนสูง มีวิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ แคลอรี่ต่ำ เช่น ธัญพืช อัลมอนด์ ผักสีเขียวเข้ม เบอร์รี่ เมล็ดเจีย อะโวคาโด แซลมอน ซึ่งการรับประทานอาหารแบบนี้จะดีต่อคุณแม่ท้องในระยะยาว ช่วยบำรุงสุขภาพ ลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง และช่วยในการเจริญเติบโตของลูกน้อย ให้มีพัฒนาการที่ดีในทุกด้านระหว่างอยู่ในครรภ์อีกด้วยนะคะ ห้า ออกกำลังกาย คุณแม่ท้องบางคน พอท้องก็อาจจะไม่กล้าทำอะไรมาก เพราะว่ากลัวจะกระทบลูกในท้อง แต่รู้ไหมคะว่าการออกกำลังกายนั้นดีต่อลูกด้วยนะ ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ร่างกายเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน นอนหลับสบายแล้วยังคลอดง่ายอีกด้วย หากตอนท้องคุณแม่ออกกำลังกายแล้วแล้วก็ รับรองหลังคลอดน้ำหนักลงเร็วแน่นอนค่ะ หากคุณแม่รับประทานอาหารให้ได้ครบทุกหมู่ ในปริมาณที่พอเหมาะ ก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณแม่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ส่งต่อถึงลูกน้อยเต็มๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการที่ดีของลูกในครรภ์ตลอด เก้า เดือนค่ะคุณแม่ อยากบำรุงให้ถึงลูกในท้อง ต้องเลือกสรรแต่สิ่งที่ดี อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร